Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mister Morgan Rock Never Die วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องของการแต่งเพลง แต่ทีนี้ผมจะมาแนะนำการแต่งเพลงแบบที่เอ่อ เป็นเพลงโดยการเขียนคอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับ คือไม่ได้เขียนเนื้อว่าฉันรักเธอนะ เธอรักฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยยังเดี๋ยวค่อยสอนในคลิปหลังนะ คลิปนี้สอนการแต่งเพลงโดยการเรียงคอร์ดก็เรียกว่า progression chord คือสร้าง progression chord ขึ้นมาก่อน progression chord คืออะไรครับ ก็คือที่เราเห็นว่า C A minor F G อะไรเงี้ย เช่นใช้หลักการอย่างแจ๊สก็คือ two five one อะไรเงี้ยฮะหรือเราจะใช้ หนึ่ง หก สี่ ห้า โครงสร้างคอร์ดแบบนี้ ทีนี้ผมจะมาสอนนะวันนี้ก็คือโครงสร้างคอร์ดที่เป็น ธรรมดาธรรมดาทุกคนคงจะคุ้นเคยกันดีก็คือ C A minor F G นี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่เราเคยคุ้นเคยกันแล้วเพลงในโลกนี้ใช้โครงสร้างนี้เยอะมากและก็ฟังง่ายดังด้วย <laughs> ไม่ยาก คราวนี้ เราต้องมารู้ว่าเพลงเนี่ยมันมีโครงสร้างอะไรบ้างถึงได้เป็นเพลงเพลงหนึ่ง อ่าเราคงจะคุ้นเคยคำว่า intro เพลงที่มี intro คือการเริ่มต้นขึ้นของดนตรี บางเพลงก็ไม่มีร้องเลยนะครับ บางเพลงก็โซโล่กีตาร์ขึ้นมาก่อน อ่าแต่บางเพลงก็ขึ้นเลย ร้องพร้อมกับดนตรีไปเลย บางเพลงก็มีโซโล่ intro ยาว บางเพลงมีสั้นแล้วแต่ทีนี้ เราก็พื้นฐานมาก่อนนะครับ ก็เลยให้ intro มาก่อน ทีนี้เราจะใช้โครงสร้างคอร์ดอะไร C A minor F G C A minor F G C คอร์ดนี้คอร์ดละหนึ่งห้องเพลง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือจังหวะนะครับ เอาละเมื่อเราได้แล้วผมจะใช้เป็น intro สักแปดห้องนะครับ นี่รอบที่สอง intro จบแล้วได้แล้วด้วย นี่คือ intro ต่อไปหลังจาก intro เสร็จก็จะเป็น vocal นะครับ คือการร้องและคือท่อน verse นะครับ ตรงนี้ เราจะใช้ แบบเดิมก็ได้ก็คือใช้ คอร์ดสี่คอร์ดนี้เหมือนกัน ใช้แปดห้องเหมือนกันก็คือนับเมื่อกี้เนี่ยหนึ่ง สองห้อง สามห้อง สี่ห้อง วนอีกรอบ นี่คือท่อนท่อนร้องทีนี้ท่อนร้องเนี่ยที่เป็น vocal เนี่ย เราจะให้มีสองรอบ นะครับก็คือแปดห้องสองครั้งนะครับก็คือ vocal หนึ่ง vocal สองนั่นเองนะครับ เอาละ ทบทวนนะมี intro มี vocal หนึ่งมี vocal สองใช้คอร์ด pattern เดียวกันหมดเลย นะครับเพราะว่าเนื้อร้องจะเหมือนกันเพียงแต่อาจจะความหมายข้างในเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือไม่เนื้อร้องจะโซโล่กีตาร์ก็ได้นะครับก็จะเหมือนกันแต่จะไปเสียงสูงและเสียงต่ำนี่คือ intro vocal หนึ่ง vocal สอง ต่อไปเป็นอะไรครับที่เราคุ้นเคยคือท่อนแยกหรือว่าท่อนฮุกนั่นเองนะครับ ฝรั่งอาจจะเรียกว่า chorus นะครับเราใช้ว่าท่อนฮุกแล้วกันคนไทยคุ้นเคยดีท่อนฮุกนี่ก็จะมีคอร์ดที่มันแตกต่างออกไป ก็จะยิ่ง สร้างความแปลกใหม่ ถ้าเกิดใช้คอร์ดเหมือนกันหมดเลยก็ได้นะแต่ก็อาจจะ ไม่ตื่นเต้นมากเราใช้คอร์ดอื่นมาแทนที่ซึ่งให้อยู่ในคีย์เดียวกันเมื่อกี้เราใช้คีย์ C ใช่ไหมครับผมอาจจะใช้เมื่อกี้เริ่มต้นด้วย C A minor F คราวนี้ท่อนแยกผมจะให้แบบเริ่มต้นด้วยคอร์ด F G A minor A minor แล้วก็มา G นี่คือสี่คอร์ดที่จะใช้เป็นท่อนแยกมันไม่เหมือนกับท่อนร้องนะเพราะมันแยกไง แต่ผมจะวนสองรอบเหมือนกัน พอโซโล่เสร็จปุ๊บ อ่านี่ท่อนฮุกนะฮะพอท่อนฮุกเสร็จปุ๊บ ได้แล้ว ท่อนต่อไปเป็นอะไรครับอาจจะเป็นย้อนกลับไปท่อนร้องอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือ จะใช้เป็นโซโล่เข้ามาฉะนั้นการสร้างเพลงก็จะเริ่มมีท่อน intro ท่อน vocal หนึ่ง vocal สองแล้วก็ท่อนฮุกฮุกเสร็จก็มาโซโล่ นะครับ อ่าเมื่อกี้ฮุกแล้วโซโล่เนี่ยเราจะใช้คอร์ดจากไหนล่ะอาจจะใช้จาก vocal ก็ได้หรืออาจจะใช้คอร์ดจากท่อนฮุกเมื่อกี้ก็ได้ เห็นไหมครับอ้าวหลังจากโซโล่เจ็ดเสร็จแล้วเป็นไรก็ บางเพลงเขาก็วนกลับไป ซ้ำที่เนื้อร้องอีกทีหนึ่งแต่บางเพลงเขาก็วนกลับไปที่ท่อนแยกเลยก็ได้ไปที่ท่อนแยกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็วนที่ท่อนแยกสองสามครั้ง แล้วก็จบเพลง ความยาว สาม นาที สี่ นาทีก็โดยประมาณนี้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นผมทบทวนให้นะครับ หนึ่ง intro สอง vocal หนึ่ง vocal สอง ท่อนฮุก โซโล่ พอโซโล่เสร็จก็อาจจะมาท่อนฮุกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ย้ำย้ำย้ำจนจบ หรือพอโซโล่เสร็จก็มาเป็นท่อน vocal vocal แล้วก็มาท่อนฮุกอีกที เพลงมันมีอยู่แค่นี้แล้วก็วนไป นี่คือพื้นฐานการสร้างเพลง ทีนี้ในนั้นอาจจะโซโล่กีตาร์ก็ได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงร้องเป็นสร้างเพลงบรรเลง เดี๋ยววันหลังจะมาสอนว่าการสร้างเพลงบรรเลง จะต้องคิดลูกโซโล่ยังไง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะใส่เนื้อร้องเข้าไปก็ได้ครับ ก็คือ ฉันตื่นมาตอนเช้า ไม่กินข้าว ไม่กินปลา ตื่นเช้าหรือเปล่า ไม่เป็นเวลาปวดท้องหนักหนา <laughs> วันนี้อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือเราต้องไปแต่งเพลงขึ้นมา เห็นไหมครับ โครงสร้างมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เมื่อเราสร้างโครงสร้างได้แล้ว เพลงเราจะไม่สเปะสปะ การสร้างเพลงแบบนี้ การแต่งเพลงแบบนี้เราเรียกว่าแต่งเพลงโดยใช้โครงสร้างคอร์ดขึ้นมาก่อน แล้วก็วาง pattern ของเอ่อดนตรีแต่ละช่วงไว้ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งประเภทที่เขียนเนื้อร้องไปแล้วก็เล่นสดไป หิวจังเลย ไม่มีอะไรมากิน ไม่เข้า ไม่เข้าก็เปลี่ยน มากิน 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 อะไรอย่างเงี้ย คือต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าอารมณ์นั้นพาไป แบบนี้ก็เป็นการสร้างอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมการสร้างเพลงมันจะมีหลายรูปแบบ วันนี้ผมแนะนำการสร้างเพลงโดยใช้ใช้ pattern คอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปสร้างดนตรีชิ้นอื่นๆขึ้นมานะครับ เอาละครับไปลองฝึกกันดู นี่คือการแต่งเพลงเบื้องต้นในการสร้าง pattern โครงหรือว่าโครงสร้างคอร์ดขึ้นมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะต้องสอนการสร้างโซโล่เพลงนะครับ เอาละครับ เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย